The next day.
และนี่คือ วันที่2ของ exciter 155 vva ที่มาจอดอยู่บ้าน VVA ดู อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ดูเสียงมัน กิ๊กกิ๊ก เสียงแบบรถป้ายแดง ถ้อยเสียแบบทรงแบบโอ้ย เหมือนรถสนามเลย ดูดิเครื่อง ประกอบก็น่าจะดีอยู่นะ ท่อดูท่อ แบบขึ้นมาแนวตั้งนะ ดูมีหม้อน้ำด้วย <laughs> ตรงนี้ก็ยังเป็นหลอดไส้นะ แต่ว่าไฟข้างหน้ากับไฟตรงเนี้ยเป็น LED หมดแล้ว สติ๊กเกอร์ Exciter GP นี่ข้างล่างนี้เขาแบบออกแบบมาให้ถอดได้ด้วยนะ เผื่อใครอยากใส่ท้ายสั้น นี่เห็นไหมถอดได้เลย ถอดได้แบบตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะไม่ถอดแล้วกันนะ ผมใช้เดินทาง แล้วก็ใช้ประจำวัน ขนาดอย่างนี้นะ น้ำดีดขึ้นหลังเลยนะ <laughs> แต่ว่าตอนไปขี่ไปนาครั้งแรกนะ เนี่ย ฝุ่นมันจะตีขึ้นตรงเนี้ย ชุดสีบนเนี้ยหมดเลย ฝุ่นจะเต็มเลย ล้อมันใหญ่ไง แล้วตรงนี้แบบไม่ได้กันฝุ่นกันเลย แต่ไม่เป็นไร รถทรงนี้ นี่ดูดิ ตรงอันนี้ก็ปิ้งปิ้งอ่ะ เบรก เบรก ตรงนี้ก็จะแบบ พับขึ้นได้ด้วย เผื่อเวลารถล้มหรือว่าเราขี่โค้งเยอะเกินไปแล้วก็มันขูดเตือนเรา มึงโค้งเกินไปแล้ว ดูโช้ค โช้คเดียวแบบโนวาเลย <laughs> นี่มีกันตรงนี้ด้วย รถแข่งเลย รถแข่งดูดิ เนี่ยมันเป็นเหมือนรถแข่งเลยเรียบๆข้างหลังอะสวยอะ ดูโช้ค ดิสหลัง ดิสหลัง เบรกลากล้อ ดิสหน้า สีทอง โช้ค ดูเครื่อง นี่มีหม้อน้ำเห็นไหมหม้อน้ำ ต้องหาอะไรมากันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวโดนหินกระเด็นใส่แตกหมด <laughs> อันนี้ก็กุญแจแบบเดิมนะ เนี่ย กุญแจแบบเดิมแล้วก็เนี่ย หม้อนงหม้อน้ำ เรียบๆเลย ตอนแรกๆก็จะเรียบๆหลังๆมา ต้องหาอากาศมาใส่นะ ไม่ใส่มันจะอาจจะไม่ดีต่อ นะ ยางหน้าก็90เลยใช่ไหม ยางหลัง120ของแม็กซิกยางแบบนุ่มนุ่มมากเลยเนี่ย ไม่ได้ยางอ่อนนะ คือยางมันนุ่ม นี่เลยรถยิ้มแฉ่งเลยนะเดี๋ยวมันยิ้มอยู่นะ เนี่ยก็จะมีแบบปุ่มอะไรต่างๆ มีไฟแบบขอทางอะไรไฟจอดรถรถเสีย สตาร์ท off run off run นะ ทางนู้นก็จะมีแต่ มีไฟสูงไฟพาร์ทไฟแบบขอทางนะมันแจ่มจริงๆเลยรถคันนี้นี่ ขับมาแล้วขับง่ายด้วย เป็นรถขับที่แบบขับสบายใจมาก เนี่ยโซ่แบบ มีเขาเรียกอะไรนะทำให้มัน ใช้ ชีวิตได้นานขึ้นแบบ เป็นโซ่แบบ ออกแบบมาให้มันไม่หย่อนนะ โซ่มันจะไม่ ยานไว้นะเนี่ย นี่เครื่อง 155 นี่มีการเติมลม 33 นี่ ที่วัดนะ ไฟท้ายแบบ R1M นี่ คล้ายๆ R1 นะมองแบบ โอ้มันรถอะไรวะเนี่ยขับผ่านไปเนี่ย แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือน R1 เห็นไหม ไอ้ตรงนี้มัน โค้งมาเนี่ยเหมือน R1 นะ นี่เลย หน้ารถ ก็เคยน่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วล่ะคนที่เล่น นี่เลย กรุณาสวมหมวกกันน็อกก่อนขับขี่ทุกครั้ง ดูแล้วก็จะมี ใต้เบาะรถก็จะไม่มีที่ใส่นะ เป็นรถสปอร์ตเลยนะ เติมน้ำมันได้ 5.4 ลิตรมั้งใช่ไหม ไม่แน่ใจน้ำมันก็เติมเป็น 95 ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันเติมอะไรได้บ้าง แต่เขาบอกว่ามี 20 ด้วยนะ นี่ ไฟเลี้ยวแบบนี้เลย แบบรถพวกรถดักเก็ตนะ เนี่ย ดูดิ มันใหญ่นะ ดูมือ วางเนี่ยเห็นไหมใหญ่มาก ไม่ได้เล็กๆนะ ดูจากตรงนี้แบบโคตรใหญ่ เอาเวฟมาเทียบนี่แบบเวฟเล็กไปเลยอะ ยางหลังก็ใหญ่นะดูดิ ยางหลังแบบ โอ้โหสุดยอด มุมมองคนขี่ก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ใช่ ก็ขี่ไป ก็แนะนำเลย แต่อยากให้ลองรถ 150 ซีซี ที่แบบไม่ถึงแสน แต่ได้แบบสมรรถภาพที่แบบสุดยอดเลยนะ แต่ที่มันไม่มีที่ใส่ของก็ไปหาซื้อแบบกล่องท้ายมาใส่เอานะ ก็จะแบบทำงานได้เลยนะ แบบใครที่ขับอยู่ใน ตัวเมืองทำฟู้ดแพนด้าผมแนะนำตัวนี้ขับสบายด้วยนะ ขับในเมืองซิกแซกแล้วก็ มีกำลังเหลือๆขับข้ามจังหวัดออกทริปได้เลยนะ ผมอันนี้รถแบบใหม่ๆเลยนะดู เมื่อวานนี้0 กิโลวันนี้8 โมงแล้ว มันดูตรงไหนวะ ว่าขับไปกี่กิโล อันนี้เหรอ ไม่ใช่ นี่ครับ 41 กิโลแล้วนะ ตั้งแต่ขับมา มีเกียร์ 6 เกียร์ด้วยนะ รอบ 11,000 นะ สตาร์ทดู นี่มี off run ก็ นี่ น้ำมัน มีบอกทุกอย่างมีรอบบอก เนี่ยไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวทางนี้ไฟทางนี้ สองทางเลยไฟสูง อุ้ยสว่าง ไฟท้ายไฟท้าย ไอ้อยากอาวังเอ็ม แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกนอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็เป็นรถสไตล์สปอร์ตแบบใครที่ขับ R15 มาบอกเลยคันนี้ก็จะเล็กลงเบาลง แล้วก็เป็นทรงแบบแม่บ้านนะสามารถขับได้สบายเลยนะใครที่อยากเปลี่ยนจาก R15 มาขับรถที่มันสบายขึ้นก็แนะนำเลยนะครับคันนี้แต่ถังน้ำมันก็จะเล็กลงนะใครที่ชอบออกทริปเดินทางไกลๆแบบรวดเดียวก็จะแบบอาจจะต้องพักบ่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรพักบ่อยๆครับดีขับนานๆอาจจะเมื่อยนะ ก็จะประมาณนี้แหละครับเบาะก็ เป็นเบาะนี้เลยเบาะหลังก็จะบางๆนะคนนั่งก็จะแบบแข็งๆหน่อยแต่ว่าก็จะมีความนุ่มอยู่นะเห็นไหม มันก็ไม่ได้แข็งแบบนั่งแผ่นเหล็กนะ ก็ประมาณนี้ครับมีคลัตช์มือ6 สปีด ก็แค่นี้ครับยางแม็กซิกนะ ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอะไรมากมายแล้วนะผมก็บอกประมาณนี้แหละครับโอเคครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรเราจะมาถ่ายให้ดูทุกโหมดทุกอย่างเกี่ยวกับคันนี้ เพราะว่าต่อไปนี้ผมจะต้องใช้คันนี้แล้วสมัยก่อนผมก็ใช้ฟินก็เป็นรถที่ใช้ดีมากเลยนะของยามาฮ่าออกตัวแรงท้ายก็ไม่ตกนะแล้วก็เบามากเบาแค่100 กิโลเป๊ะๆเลยมั้งเนี่ย มันเป็นรถที่แบบเบามากนะเบามากๆแล้วก็ขี่แบบดีมากๆประหยัดน้ำมันผมเติมนะ วันอาทิตย์ ขี่ไปโรงเรียน15 กิโล จนถึงวันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะขี่สักประมาณ40 ถึง 60ครับประหยัด ไม่หมดเลยนะน้ำมันอันนี้ก็จะไปล้มแปะมันนิดนึงก็จะงอสไตล์บ้านๆนะ ก็เครื่อง115ก็ไม่มีอะไรครับแต่เดี๋ยวนี้ผมได้ขี่คันนี้แล้วแต่คันนี้ก็จะแบบไม่มีกระต้าไม่มีอะไรนะ ก็เดี๋ยวค่อยลองดูกันผมอาจจะใส่กล่องก็ได้นะไว้เก็บของ คันนี้ก็จะมีตะกร้ามีอะไรทุกอย่าง นะครับแต่ว่าคันนี้มันยังไม่ใช่ LED ไง แต่ว่าผมก็ขับอยู่ทุกๆวันนะครับคันนี้ไม่ใช่ผมจะซื้อคันนั้นแล้วผมจะเบื่อคันนี้เลยนะผมก็ขับเพราะว่าผมก็ชอบคันนี้มากเหมือนกัน มันขี่ง่ายขี่สบายเบาขี่ออฟโรดขึ้นเขาผมบอกเลยสบายใจนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ